สวัสดีครับวันนี้นะครับ adpok จะพามาจัดสเปคคอมกันนะครับซึ่งสเปคคอมที่ adpok จะพามาจัดวันนี้นะครับจะเป็นเคสคอมพิวเตอร์ทรงแปลกตามากๆเลยจะเป็นทรงสามเหลี่ยมหรือว่าทรงพีระมิดนั่นเองนะครับนี่เป็นไงครับสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะครับเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่2แล้วนะครับที่ลูกค้าทักมาสั่งซื้อคอมกับ adpok นะครับเครื่องแรกก็ไปเทรดหุ้นเครื่องที่2ก็เทรดหุ้นเหมือนกันนะครับแต่อยากได้รูปทรงแปลกใหม่นะครับผมก็จัดให้ได้เลยนะครับซึ่งเครื่องนี้นะครับสามารถต่อได้สูงสุด7หน้าจอนะครับหรือว่าเมื่อคนไหนเนี่ยอยากเอาไปเล่นเกมแต่อยากได้เคสคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็สามารถบอก adpok ได้นะผมสามารถจัดให้ได้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็เครื่องนี้นะครับมี option พิเศษนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ นี่จะเป็นสายไฟที่เอาไว้ครอบกับตัวสาย 24 pin เมนบอร์ดอีกหนึ่งทีนะครับทำให้เวลาเราเปิดเครื่องนะครับจะเห็นไฟวิ่งซิ่ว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 อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับเราสามารถปรับเอฟเฟกต์ผ่านตัว controller ได้นะครับโดยวางไว้ตรงเนี้ยนะครับ ดูมันดูสวยงามแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะผมพร้อมชุดน้ำปิด 3 ตอนข้างล่างนะผมบล็อกน้ำก็มีไฟ RGB สวยงามลงตัวสุดกันไปเลยนะครับซึ่งถ้าใครเอาไปที่ห้องนอนนะครับหรือว่าเป็นห้องทำงานเนี่ยมันจะดูสวยงามมากๆเลยเอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูดีกว่านะครับว่าเคสทรงพีระมิดมันจะประกอบคอมแตกต่างกับเคสทั่วไปยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับไปรับชมกันเลยนี่นะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของด้านหน้าตัวเคสนะครับออกแบบมาได้ สวยงาม แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C นะครับส่วนนี้ก็เป็นพวก Audio Jack ต่างๆนะครับตัวนี้ปุ่มเปิดเครื่องนะครับส่วนนี้ก็เป็น USB 3.0 นะครับ ด้านหน้านะผมก็คือในส่วนของ 1 2 3 4 4 ฝั่งนี้เป็นกระจก tempered glass จะแบบเหมือนแบบมีฟิล์มเทาๆนิดหน่อยผมเพื่อกรองแสงให้ไม่แสบตาเราเกินไปแล้วก็ดูภายในให้มันแบบดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว controller ในการคุมไฟเส้นนี้นะครับในส่วนต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางตัวหม้อน้ำ3ตอนของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับพร้อมกับพัดลมในการ ดูดลม เย็นนะครับผมเข้าไประบายความร้อนหม้อน้ำตัวเคสตัวนี้นะครับในการดูดลมเย็นเข้าไปก็จะมี ช่องต่างๆนะครับ นี่ตามนี้เลย จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีช่องนี้ครับเนี่ยคือทั้ง4ฝั่งเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะไม่มีรูในการถ่ายเทอากาศนะครับแล้วก็พัดลมที่แถมมาให้อย่างตัวเนี้ยคือลมแรงมากนะครับคือดูดลมออกไปได้อย่างดีเลยแหละสามารถปรับโหมดไฟได้ด้วยนะครับนี่เป็นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินหรือว่าเปิด auto ก็ได้อันนี้ก็คือจะแถมมากับตัวเคสคอมพิวเตอร์เลยแถมมาแค่ตัวเดียว ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ถอดกระจกพีระมิดออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นโครงนะครับ การถอดนะครับก็แค่มันจะประมาณว่าอย่างเงี้ยมันจะสวมลงไปอย่างเงี้ยครับปุ๊บ แล้วก็เวลาเราจอดแล้วก็ ดึงมันออกอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆ แล้วมันจะมีตัวน็อตขันเอาละครับผมก็จะพามาดูภายในนะครับเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ด MATX นะครับ เครื่อง นี้สามารถรองรับได้ AATX นะแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าการ์ดจอนะครับ ถ้าใส่กับเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้จะเป็นแบบแนวนอนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งดูสวยงามแล้วก็ดูแปลกตามากๆเลยนะครับ การ์ดจอที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นการ์ดจอ GT 730 4 port HDMI นะครับสำหรับต่อหลายหน้าจอโดยเฉพาะเลยนะครับ การเสียบการ์ดจอนะครับจะเสียบผ่านสาย riser นะครับนี่เอามาเสียบข้างล่างนะครับทำไมเราถึงเสียบข้างล่าง เพราะว่าตัวสาย riser ที่แถมมากับตัวเคสตัวเนี้ยมันค่อนข้างสั้นเลยนะครับ ถ้าเอามาเสียบด้านบนมันจะแบบรั้งกันเกินไปนะผมเสี่ยงช็อตนะครับ ถ้าใครจะซื้อ การ์ดจอที่เอามาเล่นเกมนะครับ แล้วจะใส่สล็อตแรกผมแนะนำให้ซื้อสาย riser แยกจะโอเคกว่าจะมีคุณภาพมากกว่าสาย riser ที่เขาแถมมาให้นะครับ ถามว่าถ้าเราเอาการ์ดจอมาเสียบสล็อตข้างล่างแล้วมันจะวิ่งเต็มที่ไหม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการ์ดจอตัวเนี้ย GT 730 4 port HDMI ปกติแล้วมันจะวิ่งแค่ x1 นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเสียบช่องนี้หรือว่าช่องนี้หรือว่าช่องนี้ก็วิ่งเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไงการ์ดจอใบนี้มันก็วิ่งที่ x1 อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าการ์ดจอใบนี้มันวิ่ง x16 ใช่ไหมครับ ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย เพิ่มงบ อีก1,000-2,000ซื้อสาย riser แยก มันจะทำให้การ์ดจอนี้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมี cable tie อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะล็อกการ์ดจอให้มัน มั่นคงนะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ เพราะว่าการ์ดจอ X1 อ่ะมันจะมี ตัว สล็อตสั้นๆแค่นี้แค่ครึ่งเองนะครับผม เพราะว่ามันวิ่งแค่ x1 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพา มาดูในส่วนของด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่การ์ดจอที่ผมบอกว่า 4 port HDMI นะครับ จะเป็น HDMI ล้วนเลย นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรง Back IO Panel ก็จะเป็นประมาณนี้ supply นะครับอยู่ข้างล่างแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ SSD ก็สามารถใส่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะ เอานี่ครับ ตัว กรอบพีระมิดสวมใส่ให้ดูนะครับ ว่า พอใส่แล้วตอนเปิดเครื่องเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมา รับชมกันนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัว เขาเรียกว่าอะไรกรอบเคสพีระมิดนะครับมาสวมใส่ให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยก็ หันช่องก่อนนะครับเพราะว่า ในส่วนพวกสวิตช์ต่างๆนะครับมันจะเว้นว่างไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็หันให้ถูกทางก่อนนะแล้วก็เล็งก่อนเล็ง อ่ะพอเราเล็งดีแล้วใช่ไหมครับ ก็ค่อยๆพยุงมาผมสวมเลย สวม <laughs> สวมมันนี้ได้ปะ โอ้ทำไปเรื่อยนะครับ อ่ะในส่วนของ ตัวที่ครอบก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ แล้วก็นี่ครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ค่อยๆใส่ เล็งดีๆนะครับ แต่ขึ้นมาหลายบาทนะครับเกือบหมื่นเลยนะเนี่ย เล็งก่อนครับ น่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็ ปึ๊บมันก็จะมีน็อตอยู่ข้างล่างผมแล้วก็ยึดนะครับมันจะมีน็อตข้างๆตรงนี้ แล้วก็ยึดให้เข้ากันนะครับทีนี้ เวลาเราเสียบสายไฟใช่ไหมครับ ชุบมันจะเปิดตรงนี้ได้นะ นี่ คือแบบออกแบบมาได้เท่มากลงตัวมากครับ แล้วก็อาจเสียบสายแลนไป สายหน้าจอครับผม ทีนี้ก็จะเป็นพวก เมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ไฟ หน้าจอนะครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็จัดสายไฟนิดนึงก็ปิด แล้วเราก็โยงสายไฟมาแถวตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวเคสตัวเนี้ยจะเว้นว่าง ตรงด้านหลังไว้หน่อยนึงเพื่อที่จะแบบเอาสายไฟ ลอดไว้ให้มันสวยงามนะครับ แล้วก็จับมันหันโอ้โห พอใส่ตัวที่ครอบแล้วเคสหนักมากนะครับ ผมจะเอียงๆไว้อย่างนี้แล้วกันมันจะได้ดูสวยงามดูมีมิตินะครับแล้วก็ หน้าจอนะครับถ้าผมแนะนำหน้าจอประมาณ27นิ้วขึ้นไปเวลาวางคู่กันกับเคสมันดูสวยงามเพราะว่าถ้าเราใช้จอ22นิ้วจอ24นิ้วเวลาวางคู่กับตัวเคสมันจะดูไม่ค่อยแมทกันสักเท่าไหร่นะครับอ่ะ มาลองเปิดเครื่องกันนะครับว่าสวยงามแค่ไหน นี่ยังไง โคตรสวยเลยนะครับ โหมดไฟเอ้ยผมเกือบลืม ปรับโหมดไฟให้ดูอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะผมขี้เกียจยกเพราะว่าถ้าผมจะยกอ่ะผมต้องถอดสายไฟด้านหลังออกอีกนะครับ แต่จริงมีหลายโหมดมากผมถ้าใครอยากประกอบคอมกับ adpok นะครับก็สามารถบอกได้นะผมว่าอยากได้สายไฟแบบนี้นะครับจริงๆสายไฟแบบเนี้ยมันมีทั้งสายไฟเลี้ยงการ์ดจอมีทั้งสายไฟเมนบอร์ด24 pin นะครับสามารถบอกได้นะผมจัดให้ได้หมดเลยนะครับพร้อมกันเก็บสายไฟอย่างดีสินค้าทุกชิ้นมือหนึ่งประกัน3ปีนะครับผมบางชิ้นก็ประกันมากกว่า3ปีอย่างแรมบางทีประกัน lifetime จนกว่าจะเลิกผลิตนะครับแล้วก็ถ้าสินค้าตัวไหนมีปัญหาภายใน1เดือนเสียหายเกิดจากการใช้งานเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องรอเคลม นี่ก็ ใช้งานได้ลื่นไหลนะผมเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปสเปคในส่วนของ CPU นะจะเป็น i5 11400 6 core 12 thread ทำงานหลายอย่างได้พร้อมกันได้ลื่นไหลสามารถตัดต่อได้ stream ได้หมดเลยนะครับแรมก็เป็น16 กิกสามารถเปิดหลายๆอย่างพร้อมกันได้เยอะเลยเปิด Google Chrome 30 40 แท็บได้อย่างชิวๆนะครับหรือว่าในส่วนของ M.2 SSD นะผมการเก็บข้อมูลก็โหลดโปรแกรมไว้เปิดโปรแกรมไว้ได้หมดเลยนะผมอัปเดตได้รวดเร็วนะครับ นี่ การโหลดโปรแกรมต่างๆทำได้อย่างดี อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมกับ adpok นะครับก็ทักมาได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมหรือว่า @adpok จัดสเปคคอมก็ได้เช่นกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปต่อๆไปกันเลยครับ